ยขโมยขโมยสมบัตินโปเลียนของลูฟไปแต่นี่ที่นี่ไม่มีของเก่าแต่ว่าเราทำขึ้นมาใหม่แต่ว่าสิ่งที่มี ก็คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อ สองพันสามร้อย พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มาถึงปัจจุบันเลยแล้วเราก็จะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างที่หนูบอกเมื่อกี้เลยที่น้องพอชบอกเมื่อกี้ว่ากรุงเทพอ่ะหนูเกิดมาปุ๊บอ่ะหนูก็เห็นว่ามันเป็นแบบนี้ถูกไหม
ถูกครับ
แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันเป็นพื้นเนี่ยมันเป็นดินถนนเนี่ยยังเป็นดินอยู่มีช้างเดินอยู่ ถนนแทบจะไม่มีเลยนะเป็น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 ทางเดินเล็กๆที่เดินที่ใช้สัญจรทั้งหมดคือเรือใช้คลองเนี่ยวิ่งเป็นต่อเป็นเป็นกิ่งก้านวิ่งกันไปทั่วไปหมดก็ถึงบอกว่าเป็นคล้ายๆเมืองเวนิส ของที่อิตาลีแต่เป็นเวนิสของภาคตะวันออกก็คือที่เรานี่เองแล้วมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆระหว่างพัฒนาเมืองให้เจริญขึ้นเนี่ยนะ มันไม่ได้ สวยงามมันไม่ได้สงบสุขแบบนี้บางช่วงเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ คนไทยเราเนี่ยเจอศึกสงครามเจอฝรั่งจะมา มาเป็นนายเราอะ หนูชอบพูดภาษาฝรั่งดีแล้วแต่อย่าให้ฝรั่งมาเป็นนายหนูนะ <laughs> แล้วคุณคุณพี่ลุงปลาหมึกก็เคยทำงานเป็นลูกน้องฝรั่งมาก่อนนะแต่ก่อนที่จะมาทำงานที่นี่ก็เราต้องเป็น เราต้องรักชาติของเราแล้วเราก็มีความภูมิใจว่าเราไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะครับแต่สมัยก่อนฝรั่งก็จ้องที่จะมา อยากให้ เป็นนายเราอยากจะมาปกครองเราถูกไหมแล้วก็พัฒนาการมีสงครามมีระเบิดลงมีเครื่องบินรบมามีการรบราฆ่าฟันนู่นนี่นั่น แต่ว่า บรรพบุรุษของคนไทย พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกหนูเนี่ย เขาได้ดูแลชาติบ้านเมืองเขาได้ปกป้องชาติบ้านเมืองแล้วก็ทำให้มันสวยงามสงบสุขแล้วก็เจริญเหมือนอย่างที่เด็กๆเกิดมาแล้วเห็นแบบนี้นะลูก ก็ก็ฝากเอาไว้ว่าก็ เรามีอะไรเราก็ต้อง ทำหน้าที่เหมือนกับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายคุณทวดของเราที่ทำคือดูแลบ้านเมืองต่อไปนะลูกนะ
ครับ แต่ละห้องมีเทคโนโลยีเยอะมากเลยครับ ทั้งจอภาพแสงสีเสียงแล้วก็ โฟร์ ดี อยากรู้ว่าเราตั้งใจให้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรจากที่นี่ครับ
ครับอันนั้นก็คุณลุงปลาหมึกกับผู้บริหารก่อนๆก็ได้ออกอุบายเอาไว้ว่าถ้ามันมีแต่ตัวหนังสือเนี่ยเด็กๆก็จะหลับ เด็กๆเดินไปเห็นก็ไปอ่านแล้วก็จะง่วงนอนก็เลยบอกว่าอ๋อเราอยากให้เด็กเนี่ย รู้เรื่องที่ มัน ลึกซึ้งที่ยากแต่ขณะเดียวกันต้องสนุกด้วย
ครับ
ใช่ไหมต้องต้องนั่งเรือไปบนแต่จริงๆไม่มีน้ำนะเรือมันโยกได้ด้วยไฮดรอลิกแต่มันเหมือนอยู่ในน้ำจริงๆอยู่ในคลองจริงๆบางอันก็เป็นรถรางวิ่งได้บางอันก็เป็นห้องที่ยกใช่ไหมลูกพอที่หนูนั่งแล้วห้องยกขึ้นไปทั้งอันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีควันมีมีบางบางช่วงมีน้ำฉีดออกมา นะยังขาดกลิ่นนะลูกอนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงปลาหมึกจะเอากลิ่นใส่ไว้ด้วยกลิ่นหอมกลิ่นดอกไม้กลิ่นอะไรในห้องที่เป็นห้องโบราณและพระราชฐานชั้นในอาจจะมีพอร้อยมะลิร้อยมาลัยก็จะมีกลิ่นมาลัยลอยขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับ
นะลูกนะเพื่อให้พวกเราเนี่ย ได้ความรู้พร้อมไปกับความสนุกสนานด้วยลูกนี่คือสิ่งที่ทำมานะครับ
มีอยู่ห้องนึงผมเห็นภาพเมืองกรุงเทพสมัยก่อนกับตอนนี้มันต่างกันเยอะมาก เราอยากให้คนรุ่นใหม่เห็นอะไรจากตรงนี้ครับ
ก็อย่างที่คุณลุงบอกครับว่าการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือเกิดมามันไม่ได้เป็นอย่างที่ที่เห็นมันเกิดจากสิ่งที่ ที่เป็นสิ่งเก่าแก่แล้วค่อยๆพัฒนาทีละขั้นทีละตอนเหมือนกับเหมือนกับเราสองคนก็เหมือนกรุงเทพเหมือนกรุงรัตนโกสินทร์ที่เพิ่งก่อก่อตั้งแต่หนูก็ต้องพัฒนาตัวเองหัดพูดภาษาอังกฤษการพูดในที่สาธารณะเรียน สังคมภาษาไทยเล่นกีฬาอะไรก็พัฒนาตัวไปเรื่อยๆวันหนึ่งหนูก็จะเจริญงอกงามขึ้นไปเหมือนกับ กรุงรัตนโกสินทร์ที่สวยงามอย่างทุกวันนี้ลูกนะลูกนะ
และเวลามีเด็กๆอย่างพวกเรามาเที่ยวที่นี่คุณลุงปลาหมึกดีใจไหมครับ
โอ้ยดีใจ
แล้วมีอะไรอยากฝากถึงเด็กๆที่ยังไม่เคยมาที่นี่บ้างครับ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยคนอย่างคุณลุงปลาหมึกก็คงจะอยู่ในโลกนี้อีกไม่นานอันนี้พูดในแช่งตัวเอง ก็คงอยู่อีกนานนานพอประมาณนะแต่ก็แต่ก็คือคือไปไปอยู่สู่สู่ ช่วงมัปัจฉิมวัยแล้วแต่ว่าประเทศชาติบ้านเมืองสังคมหรือโลกของเราทั้งทั้งใบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพวกหนูหนูทั้งหลายที่จะเป็นคนดูแลต่อไปชาติบ้านเมืองนะลูกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่ที่เรา